นี่ไงฟาดเข้าหน้ารู้จักปะ วักวัก ธรรมดาไม่ต้องตกใจนะผม เนี่ยสองทีเขาเรียกว่าเข้าใจว่าสองดอก สวัสดีครับกลับมาแล้วกับเบคอนเจมโค Channel ผมซึ่งวันนี้เจมจะมาเล่นลิงให้ดูนะผมคือมีคนขอมาบอกพี่เล่นลิงให้ดูหน่อยเจมก็จะมาแนะนำนะการออกไอเทมว่าควรออกอะไรก่อนนะผมบางคนอาจจะออกแบบดาบก่อนแต่ส่วนเจมเนี่ยจะออกแบบถุงมือ 3-4 อันก่อนเพื่อว่าเอามาเพิ่มคีเพื่อที่จะฟาร์มหรือว่าฆ่าคนได้ง่ายนะผมเดี๋ยวก็ไปดูกันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะผมซึ่งวันนี้ก็เจอกับคีล่าพอดีเลยซึ่งลิงเนี่ยใน patch เนี้ยไม่กลัวคีล่าเลยครับผมถือว่าเรียกเป็นตัวแก้ทางได้เลยเพราะว่าคีล่าเนี่ยมันไม่กันตีธรรมดาแล้วก็ <coughs> ไม่กันซีซีแล้วก็คือถ้าคีล่าแบบ ulti มาแล้วเจอลิงลิงโดดไปสวน ulti ตีสองทีก็ตายเลยครับเจมมองว่าเป็นการแบบแก้ทางได้แบบสบายๆแล้วผมก่อนที่ไปชมกันนะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผมก็ rune ที่จะใส่ก็เป็นทางด้านของ Rampage Assassinate Dragon นะครับเซตนี้เซตเดียวแล้วส่วนไอเทมออกเหมือน carry ครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะว่าเป็นยังไงครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
Of valor.
มาเด้
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
แพทหน้าลิงโหดจัดบอกเลย patch หน้าลิงโหดจัด ใครออกของกันอย่างนี้เนี่ยโอ้เล่นเป็นเปล่าวะ นี่มันออกอย่างนี้ดิไอ้เหี้ยเซตของกันเป็นเปล่าวะกูถามจริงคิ หวังพึ่ง7เปอร์นะผม คินั่นแน่ เขาเรียกว่าอย่างเชิงก่อนอย่างเชิงก่อนน้องเบ้า ไม่ขี้เลยขี้ ขี้เป็นไงเขาเรียกว่าเรียกขี้ เพื่ออะไรวะกูถามจริงอะ เพื่ออะไรวะ ไม่เรียกแล้วกูไม่ต้องเรียกแล้วแม่งไม่น่ามาดูอย่างสภาพแล้ว ขี้ไม่ขี้ขี้ไม่ว่านะกูขอเดียวขี้คนขี้ ขี้ มาแล้วเริ่มมาแล้วตอนนี้ขี้เรา32เปอร์แล้วเดี๋ยวเราออกถุงมือ ก่อนเลยสัก2อันนะ ถ้าถุงมือ2อันเนี่ยขี้จะอยู่ที่ประมาณ40ต้นๆนะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนเขาให้โดนเขาให้ ขี้ หาเยียหน้ากลางเหรอ เชี่ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ ตอนนี้เจมขอฟาร์มรัวๆเลยนะผม น่าจะเสียเอ้ยน่าจะเปิดมังกรใหญ่ได้เลยนะ
An enemy has been defeated. You have been defeated.
มึงเห็นปะเนี่ยฮัลโหล มันไม่สี่นะเฮ้ย ยก โอ้โหไม่ได้สักตัวไอ้สัส
An enemy has been defeated.
แม่งโดนแม่งโดนแน่แม่งโดนแน่ อันนี้เราจะออก ไอ้นี่ก่อน เวทปรับเนี่ย เฮ้ยขี่เริ่มมาละเริ่มมาละ46เปอร์ละ46เปอร์ละแม่งโดนละ เฮ้ยผมว่าถุงมือเลยถุงมือเลยจังหวะนี้ต้องถุงมือ จังหวะนี้ต้องถุงมือครับผม จังหวะนี้ต้องขี่60เปอร์แล้ว เฮ้ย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 เยน่าโดดไปแล้วเพื่อนโดด โอ้โหไม่ได้ฆ่าสักตัวไอ้ซัส assist ล้วนครับผมเราวันนี้เราจะเล่นลิงใส่ assist ให้ดูนะ มาดิกูตีธรรมดาก็แตกหมดอะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน นี่เราได้ของครบแล้วเฮ้ยไปพาใครมาเนี่ยเฮีย ต่อไปเราจะขึ้นเป็นจะออกเป็นรองเท้าตีไวก่อนเลยดีว่าวะ รองเท้าตีไวก่อนเลยกันแล้วก็ออกเป็น ดาบคีเลย ตอนนี้คีเราอยู่ที่60เปอร์ครับผม พอเราได้รองเท้าเสร็จอันนี้เราก็จะออกอันนี้ละคี ไปสู้มันสู้มันทาร่ากูอะไรวะน้องใส่เลยโอ้ยเชี่ยมีคีร่าอีกตัว ใส่แม่งดิ หยอกหยอก ไประวังคีร่ากูยังบอกโอ้โหแตกอันเนี้ย นี่ไงฟาดเข้าหน้ารู้จักปะลิงอะลิงบองทองอะลิงบองทองอะรู้จักปะน้อง อันนี้เลสเขาเกิดนะโอ้ยมันมามีอันติปะทาร่า เอ้ยอย่าลากเข้ามาหากูอย่าละเอ้ยเอามาติว่าว เฮ้ยมันปัดแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงคนเดียวเลยเด็กไปรถอันนี้เดี๋ยวเรารอได้คีย์นะผม ชิ้นต่อไปที่จะออกก็จะเป็นอันนี้ครับผม สลิกสติ้งนะผม เฮ้ยกดไม่ติดว่ะ เฮ้ยเชี่ยนี่กูคีย์70จริงปะเนี่ย ตอนนี้70กว่า75
ครับข้างหลังควายอะไรขึ้นมาอะควายหายควายหัน
วักวัก ธรรมดาไม่ต้องตกใจนะผม เดี๋ยวก็รู้กันนะผมว่าลิงเจมโคมันของจริง แอบจังหวะเนี้ยยังไงก็ไม่ต้องมีคนมาครับผม ควักควัก แอบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะผมเราดูเชิงอย่างเชิงเล็กอย่างเชิง เฮ้ยปลาหมึกได้เนี่ย เฮ้ยกูขอโทษ เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยไหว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  คีล่าเห็นป่ะคีล่าคือมันกันเฮียอะไรไม่ได้เลยนะเมื่อกี้คือมันวิ่งอติมามันโดนเจมตี3-2ทีไม่ต้องกลับบ้านแล้วอะ พอเราได้อันนี้เสร็จใช่ไหมเราก็จะออกเป็นทางด้านของมูลาผม มูลามาซารู้จักปะ พอเราได้มูลาเสร็จเราก็จะออกเป็นอันนี้ครับผม ไอ้หรือว่าขึ้นอันนี้ก่อนเลยก็ได้นะเพราะว่าเราเอาแค่เจาะเกาะเล็กมาตีตัวบาง ดูแลจำแล้วนำไปใช้นะเนี่ยสอนเล่นลิงนะสอนเล่นลิงที่ถูกวิธีนะบางคนไปแบบว่าออกอันอื่นก่อนมั่วตัวมันก็จะแบบโอกาสคีมันก็จะน้อยแล้วก็จะฟาร์มช้านะ เราก็เร่งเอาคีมาก่อนเลยใครมาเคลียร์บนคือตายจริง หัวแตกอะหัวหลุดออกจากเบ้าตา นี่เขาเรียกกันมุดมุด จับตาเลยทุกคนจับตาเลย โหอยู่กลางหมดเฮ้ยยังไม่เคลียร์บนกันเหรออุ้ยมาแล้วมาแล้วเฮีย เนี่ยสองทีเขาเรียกว่าเข้าใจว่าสองดอกอ่ะเอ้ยเอาดิเอาแม่งดิ มึงเป็นใครวะมึงเป็นใครวะเอ้ยมึงไม่น่าจะเป็นปลาหมึก มึงเป็นใครวะฮะเด็กหน่อย ขวักขวัก เฮ้ยตรงกลางเหรอดูเดือดอะไรกันวะนะ เอ้ยไม่ตายโอ้โห อันติสามไม่เชี่ยไม่ขี้เหรอ หรือว่าขี้วะหรือมันเบาวะ ขี้บอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เจมตี3ตัว ทำไมรู้สึกเหมือน ไม่เจ็บเลยวะ
Team has destroyed a tower.
ควัก สองดอก รู้จักปะ ดอกเดียวเคี้ยวโปเต้อะ ไม่มีเกิดอยู่แล้วผมเรามันแรงอยู่ในสายเลือดอะโหแม่งไม่มีตัวบางให้กูทุบเลยเฮ้ย นี่หลังมึงเกือบดอก เอ้ยเอ้ยอย่าแหลกไอ้เหี้ย เอ้ยปล่อยหนูไป ไอ้เหี้ยแหลกเกือบตายยึดหรูโอ้โหเกมกาก เหี้ยแม่งตุก เน็ตกาก เอ้ยเอาแม่งดิเนาะเฮ้ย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  เปิดก่อนได้ปูดนะ โหแม่งไม่สู้อ่ะ มาดิตัดคีล่าเลยกูมีดูดเลือดด้วยเนาะเฮ้ยเจมว่าลิงออกดูดเลือดก็ work นะก็ได้อยู่นะ เฮ้ยตัวมันโหดอยู่อะเนี่ยทำไปเล่นไปลิงอะลิงแหมอะลิงแหมเล่นได้นะ patch หน้าเจมว่าลิงมาจริง ลิงโหดเลยอะ patch หน้า โหดแบบโหดจ้าดด้วย ก็เรียบร้อยนะผมจบแล้วไปกับลิงนะผมสกอร์ 918 นะผมอาจจะได้ kill น้อยไปหน่อยเนื่องจากอีกฝั่งเนี่ยตัวบางแค่ 2 ตัวเองนะมีเป็นทางด้านของเยน่าแล้วก็เวเลสนะแล้วก็ปลาหมึกที่แบบเราตีไม่เข้าจริงๆถ้าเป็นบางสัก 3-4 ตัวเนี่ยเจมน่าจะ kill 10 15 up อะแต่ว่าดูดิเห็นปะคือเจมเนี่ยเจมเงินนำเยอะมากแต่ไม่สามารถที่จะตีทางด้านของไอ้นี่เข้าอยู่นะผมเดี๋ยวดู item ดูดิ เขาก็ออกแทงกันนะ แล้วถามว่า damage เยอะไหม damage ก็เยอะนะผมแต่อีกฝั่งหนึ่งคือมันเกมอีกฝั่งหนึ่งเขาเกมตามค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเขาก็ไม่ออกมาบวกเท่าไหร่เห็นเป็นไงบอกแล้วเจมตีคีล่า2ทีคือหน้าแตกเลยผมซึ่งถ้าเจอคีล่าใน rank นะกดลิงสวนไปเลยครับผมแต่ต้องได้ฟาร์มนะผมได้ฟาร์มแล้วก็ออก item ตามที่เจมออกนะ ก็ตอนแรกก็เน้นฟาร์มไปก่อน มันจะโหดลิงจะโหดช่วงกลางเกมถึง late game นะผมมันจะแรงแบบแรงเวอร์เลยนะผมอันนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะคิเนี่ยมันเป็นการพึ่งดวงอย่างหนึ่งนะสำหรับเจมนะเจมคิ70กว่าเปอร์ตี4ทีคิทีเดียว เกิดมาเพื่อเจมจริงเลยสายคิเนี่ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะผมถ้าใครอยากดูตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวเจมมาทำให้ดูนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร ฝากรับชมกันด้วย ไปละ bye bye สวัสดีครับ